นั่งทอพัดลมนะยาย หัวหน้าเอ้ย ยายหมายก็ได้ กินนำหมู่นี่นำแล้ว สาธุ สาธุ หาให้เจ้าอีก เพราะว่ากะเนาะ เพิ่นมายามบ้านเฮา เฮาก็อยากไปยามเพิ่นคืน บ่เกิน เข้าไปหาเลาะสวนหญ้าก็งามงาม ปั่นหญ้าแล้วบัดนี้ยายก็ได้ โอ้ อาทิตย์นะ เนาะจ้าอีแม่ สวัสดีค่ะแม่น้อย อสม.ฟ้ามุย สวัสดีจ้า น้องหยังเนาะ ไปเร็วแท้เนาะ อ่านบ่ทันขอโทษหลายๆ เด้อ เมื่อสำเร็จวันไหนพุ้นแหล้ว เพิ่นจั่งสิเปิดกุญแจให้เฮาเนาะ ไขกุญแจให้ก็มื้อนั้นตั๊ว คักแล้ว เดียวก็อยู่ผู้เดียวอยู่ละ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ สำบายหลายก็บ่แม่นละค่ะ มีเวียกอยู่ล่ะ ยายบ่ทันได้ไปเฮ็ดซื่อดอก ยายหญ้าน้ำคลอโรฟิลล์มื้อนี้ล่ะ กาแฟนำแหน่ แต่โอ้ สวัสดีจ้า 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 เก็บผักมาก่อนจ้า เนี่ยมาเบิ่งคลิปให้เพื่อนๆ เด้ บัดนี้เพิ่นเบิ่งเฮา เฮาเบิ่งเพิ่นตั๊วเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ ซอยเหลือสู่ยายผู้หนึ่งก็มา กดหัวใจให้ดีดีอยู่ดอก เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะยาย ก็ต้องเข้าไป นี่นั่นตั้งค่าดาวค่าหยัง เขาก็ตั้งค่าดาวนี่ล่ะจ้า แต่ว่ากะแดงก็ยังติด มื้อเช้าตื่นขึ้นมานั่นก็ติดได้แดงนะ การอีหยังเนาะ อันลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นเนาะ ยายก็ลบถิ่มแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาฟ้อนใหม่กันนะ ซั่นดอก ยากนำเพลงเพิ่นจ้า จะเข้ามาชมยายเด้อ อ้าว ส่ำนี้ล่ะเนาะ โชคหมานร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง หลายแนวอยู่ จ้า สู้ๆ ค่ะ สู้ๆ จ้า สู้อยู่นั่นล่ะ ก็อยากเฮ็ดหลายๆ แนว อันหลายๆ แนวเนาะ สอดแทรกให้อันเพื่อนๆ ให้ทุกคนเพิ่นเบิ่ง ย้านเพิ่นเบื่อเนาะค่ะ ขอเวลาขอเสียงบ่หลายดอกจ้า เดี๋ยวยายก็สิเข้าสวน หรือว่าฝนสิฮำยามมื้อแลงซะ อากาศก็คือสิดีอยู่ดอก แต่ว่านั่งอยู่ในเฮือนนี่พัดทอพัดลม ให้กำลังใจยายเนาะ ขอบบุญขอบคุณ เฉลิมฉลองยอดวิวเฮาเนาะ ยอดผู้ติดตาม นั่งสู้อยู่นี่ตั้งแต่ตื่นขึ้นพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้ ยายก็ได้ ตาเปียกหมดแล้วนี่ ลางเทื่อก็ได้นวด ลางเทื่อเป็นเขม้นอยู่ทางนี้เด้อค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใด สวัสดีกันทุกคนล่ะเนาะ จ้ะ เมื่อวานนี่ยายก็บ่ได้ไลฟ์ดอก จักยายคายากหยังเนาะ คายาก โอ้ค่ะ เขม้นทางขวานะ ลางเทื่อยายก็นวดไปจั่งซี้เด้อค่ะ แข้งขาเอาขึ้นเอาลงจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ เฮานั่งอยู่พุ้น กดไลค์กดหัวใจให้ยายก็ได้จ้ะ ฝากทักทายไว้ กดหัวใจ กดถูกใจ กดทัก เมื่อสำเร็จวันไหนพุ้นแหล้ว เพิ่นจั่งสิเปิดกุญแจให้เฮาเนาะ ไขกุญแจให้ก็มื้อนั้นตั๊ว คักแล้ว จะเข้ามาชมยายเด้อ อ้าว ส่ำนี้ล่ะเนาะ โชคหมานร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง <laughs> สวัสดีนะคะที่ชม สวัสดีค่ะ 100 จ้ะ ไปยามบ้านเพื่อนบ้านหมู่เนาะ นี่แหล้ว บ่ทันได้ไปยามเด้นี่ มื้อแลงก็สิได้นี่เด้นี่ ไปละ จ้า ว่าสิมาไลฟ์จักคราวจักหน่อยเนาะ ก่อนสิไปเข้าฮั้วเข้าสวนก็ได้ให้กำลังใจยายเนาะ ขอบบุญขอบคุณ เฉลิมฉลองยอดวิวเฮาเนาะ ยอดผู้ติดตามก็บ่ทันได้ทันดอก บัดค่ำแล้ว เอา แจ้ง แจ้ง ค่ำมืดแจ้งอยู่นี่ล่ะจ้า จักสิว่าจั่งใดเนาะ จ้า สวัสดีสุคนเด้อ เอานั่นมาอ้าง เอานี่มาอ้าง พอให้ได้กำลังใจเนาะ <laughs> ฟ้ามุ้ยเอ้ย เอากาแฟดำให้ยายนำเด้อ เข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวให้เพื่อนๆ ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า สั่นล่ะ กับอีหยังอีกเนาะ อันยายฟ้อนอันนั้นเนาะ ว่าคลอโรฟิลล์หมู่นี่ล่ะ กาแฟนำแน่ แต่โอ้ สวัสดีจ้า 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 เป็นอันภาพนิ่งนำแน่ จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปทั้งสอง ฟ้อนนั่น ตอนนั้นก็เหลืออยู่เท่าใดดอก ทันฮอดพันอยู่ จักว่าจั่งใดเนาะ ก็ได้ ยายก็ได้อันคลอโรฟิลล์ละกิน นั่งจิบไปนำ นั่งเบิ่งไปพร้อมตั๊ว ได้ส่ำใดก็ดีหมดล่ะจ้า ขอว่าแต่เฮ็ดเนาะ ลงไปอย่างละอันละหน่อย เป็นวิดีโอแน่ เป็นคลิปเรียวแน่ วิดีโอยาว ตลกขบขันเฮฮาขำขันไปแต่ละมื้อ ก็คือได้สีตะมุตะมิขึ้นเป็นร้อย หลักร้อยก็ดีใจเลยเด้เนาะ เฮ็ดจั่งใด ซึ่งกันและกัน ดันกันไปนำกันซั้นตั๊วเนาะ อันใดก็ได้ กรอกนู่น เมื่อสำเร็จวันไหนพู้นแหล้ว เพิ่นจั่งสิเปิดกุญแจให้เฮาเนาะ ไขกุญแจให้ก็มื้อนั้นตั๊ว คักแล้ว ตัดเวลาลงแนวใดก็บ่รู้ล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดผสมกันไปอย่างละอันอย่างละหน่อยเนาะ จ้า ตั๊ว ติดเปอร์เซ็นต์แดงสองช่องแล้วล่ะค่ะ ก็ซ่างดอก ติดไปเพิ่นติดไปหั่นล่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ หาให้เจ้าอีก เพราะว่ากะเนาะ เพิ่นมายามบ้านเฮา เฮาก็อยากไปยามเพิ่นคืน บ่เคยให้กำลังใจยายเนาะ ขอบบุญขอบคุณ เฉลิมฉลองยอดวิวเฮาเนาะ ยอดผู้ติดตามเนาะจ้าอีแม่ สวัสดีค่ะแม่น้อย อสม.ฟ้ามุย สวัสดีจ้า น้องหยังเนาะ ไปเร็วแท้เนาะ อ่านบ่ทันขอโทษหลายๆ เด้อ น้อยน้อง แล้วยายก็สิไปเข้าสวน หาเก็บผักมาใส่แกงเห็ดขาวเด้อจ้า บัดนี้ยายก็ได้ ไวๆ อยู่เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเด้ ยายก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ดอก ไปเอาสมุนไพรมาต้มมาหยังกินนำ อยู่ในสวนพุ้นล่ะ ตะไคร้เนาะจ้าอีแม่ สวัสดีค่ะแม่น้อย อสม.ฟ้ามุย สวัสดีจ้า น้องหยังเนาะ ไปเร็วแท้เนาะ อ่านบ่ทันขอโทษหลายๆ เด้อ ไวๆ อยู่เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเด้ ยายก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ดอก ไปเอาสมุนไพรมาต้มมาหยังกินนำ อยู่ในสวนพุ้นล่ะ ตะไคร้กำลังขึ้นค่ะ เดี๋ยวนี้ฮกจ้ะ ยายต้องได้ไปเบิ่งเครื่อง เอาเครื่องตัดหญ้าไปเบิ่งไปหยังนี่ ยายตัดเส้นเอ็นค่ะ สำบายอยู่ดอก ยายบ่ได้ตัดใบมีด ขอเวลาน้อยๆ หนึ่งดอก บ่ขอหลายดอก บ่ขอโดน บ่ขอโดน เอาน้อยๆ ขอบคุณกำลังใจ ก็เคยเฮ็ดอยู่เด้ นั่นคือยอดวิวก็คือบ่หลายเนาะ ไปขอใช้นำเพิ่นเล่น ของยายเป็นสองอันอยู่ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็เพิ่มขึ้นให้อยู่ดอก คันเฮาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ลงหลายๆ จ้า เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ยายน้อยกุดนอก ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คุณวาสนาผิวพรรณก็ได้ จ้า ขอบคุณกำลังใจล่ะ ยายเห็ดขาวหั่นล่ะ อีแม่สุคน ยายต้มไว้ก็ยัดใส่ตู้เย็นไว้หั่นแล้ว นั่งสูอยู่นี่ตั้งแต่ตื่นขึ้นพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้ ยายก็ได้ ตาเปียกหมดแล้วนี่ ลางเทื่อก็ได้นวด ลางเทื่อเป็นเขม่นอยู่ทางนี้เด้ ขอเวลาน้อยๆ หนึ่งดอก บ่ขอหลายดอก บ่ขอโดน บ่ขอโดน เอาน้อยๆ ขอบคุณกำลังใจ เยี่ยมยามถามข่าวให้เพื่อนๆ ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า สั่นล่ะ กับอีหยังอีกเนาะ อันยายฟ้อนอันนั้นเนาะ ว่า
สวัสดีจ้า ขอเสียงหน่อยเด้อจ้า จักหน้อย จักหน้อย
ขอเสียง ก็อยากเฮ็ดหลายๆ ในอันหลายๆ แนวเนาะ สอดแทรกให้อันเพื่อนๆ ให้ทุกคนเพิ่นเบิ่ง ย้านเพิ่นเบื่อเนาะค่ะ เมืองก็ได้ ยายก็ได้อันคลอโรฟิลล์ละกิน นั่งจิบไปนำ นั่งเบิ่งไปพร้อมตั๊ว ขอเวลาขอเสียงบ่หลายดอกจ้า เดี๋ยวยายก็สิเข้าสวน หรือว่าฝนสิฮำยามมื้อแลงซะ อากาศก็คือสิดีอยู่ดอก แต่ว่านั่งอยู่ในเฮือนนี่ ปัดทอพัดลมน้อยนึง แล้วยายก็สิไปเข้าสวน หาเก็บผักมาใส่แกงเห็ดขาวเด้อจ้า บัดนี้ยายก็ได้ อย่างล่ะค่ะ ได้อันใดก็ดีหมดละ ได้ไปพร้อมกันแฮ่งดีเนาะค่ะเนาะ ได้ไปพร้อมกันหมดจ้ะ ไปยามบ้านเพื่อนบ้านหมู่เนาะ นี่แหล้ว บ่ทันได้ไปยามเด้นี่ มื้อแลงก็สิได้นี่เด้นี่ เป็นอุ่นจิบนำเด้อีแม่ ช่วงอากาศเปลี่ยนเนาะ ดูแลสุขภาพสุคนสุคนเด้อ เป็นห่วงล่ะค่ะ มีแต่ผู้ว่าบ่สำบายแหม ยายก็สิขอโตเข้าสวนจ้า ขอลงไลฟ์ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาชมยายเด้อ จ้า เฮ็ดอันที่แรกก็บ่เป็นหยังดอก นี่ล่ะ เริ่มเข้า 2 เดือน 2 เดือนสิเข้า 3 เดือนละ เป็นเปอร์เซ็นต์ลดจ้ะ ลดเป็นเปอร์เซ็นต์จ้ะ วานนี่ก็ฟ้อนอยู่จ้ะ เฮ็ดไปอย่างละนิดละหน่อยเนาะจ้ะ ว่าสิไปหาเก็บผักมาใส่ อันว่าเฮาเฮ็ดเต็มที่อยู่ล่ะ มันก็ดันกันได้ส่ำนั้นเนาะ จักสิว่าจั่งใดล่ะ เฮ็ดเต็มที่แล้ว <laughs> สวัสดีนะคะที่ชม สวัสดีค่ะ 100 ได้ เอาทักทายไว้นำ มันจั่งไปหากันบ่ยาก มันจั่งบ่ได้ไปค้นหายาก มันไปยาก เฮ็ดอันที่แรกก็บ่เป็นหยังดอก นี่ล่ะ เริ่มเข้า 2 เดือน 2 เดือนสิเข้า 3 เดือนละ เป็นเปอร์เซ็นต์ลดจ้ะ